ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรคนิยายในเรื่องเทพปรมาจารย์หลอมโอสถ สำหรับโลกภายนอกการจะเสาะหาสมุนไพรวิญญาณหรือสมบัติวิเศษเหล่านี้กลับมิใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆแต่ณที่แห่งนี้ทุกคนล้วนมีของดีของหายากอยู่เต็มมือเพียงแลกเปลี่ยนสินค้าที่อีกฝ่ายต้องการหรือสนใจเท่านั้นไม่ว่าสิ่งใดล้วนได้มาครอบครองสมใจนึกนับเป็นกฎที่เรียบง่ายและน่าประทับใจนัก ฉลามหนึ่งเจ้าเองก็น่าจะพกของดีติดตัวมาด้วยใช่หรือไม่ ฉลามหนึ่งยืดอกขึ้นอย่างภาคภูมิใจและกล่าวว่า แน่นอนท่าน มันคือไข่มุกน้ำตาสวรรค์แห่งเผ่าเงือกของเรา สิ่งนี้ใช้เพื่อแลกเปลี่ยนกับของต้องการในงานแสดงสินค้าในครั้งนี้ คู่ดวงเนตรของเย่หยวนพลันส่องประกายไสวในทันใดเมื่อได้ยินและกล่าวว่า ทะเลแผ่ไพศาลจันทราฉายและไข่มุกน้ำตาสวรรค์ ฟังว่าไข่มุกน้ำตาสวรรค์เพียงหนึ่งหยดสามารถเพิ่มพูนอาณาจักรพลังได้เท่ากับการบ่มเพาะกว่าร้อยปีอย่างขมขื่น แล้วไข่มุกของเจ้าอายุเท่าใดกัน แน่นอน ไข่มุกน้ำตาสวรรค์เองก็เป็นหนึ่งในเก้าสมุนไพรวิญญาณหลักเช่นกัน เย่หยวนพยายามเสาะหาแหล่งที่อยู่ของไข่มุกน้ำตาสวรรค์มาโดยตลอดแต่ก็ไร้วี่แววทว่าที่ไหนได้ในความเป็นจริงมันกลับอยู่ในมือของเผ่าเงือกนี่เอง ฉลามหนึ่งจับจ้องเย่หยวนอย่างภาคภูมิและกล่าวตอบทันทีว่า สิ่งที่ข้านำออกมาได้อย่างมากที่สุดก็แค่อายุห้าแสนปีนอกจากนี้ยังมีเพียงหยดเดียว เมื่อได้ยินเช่นนั้นเย่หยวนก็อดส่อแววผิดหวังมิได้และกล่าวว่า เช่นนั้นไข่มุกน้ำตาสวรรค์อายุหนึ่งล้านปีก็ควรมีอยู่ในเผ่าของเจ้า ข้าสงสัยว่าสิ่งใดที่เผ่าของเจ้าต้องการจะแลกเปลี่ยนกับมัน แค่อายุห้าแสนปีในปริมาณหนึ่งหยดก็มีค่าจนหาประเมินไม่แล้วนี่ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงอายุหนึ่งล้านปีเลย สิ่งนั้นย่อมเป็นยอดสมบัติประจำเผ่าเงือกแน่นอนหากมิใช่สิ่งที่มีค่าเทียบเทียมกับมันพวกเขาไม่มีทางสนใจใดๆตามที่เย่หยวนคาดการไว้สีหน้าของฉลามหนึ่งเปลี่ยนไปทันทีและกล่าวว่า นี่มิใช่สิ่งที่ฉลามหนึ่งจะสามารถตัดสินใจได้ ไข่มุกน้ำตาสวรรค์อายุหนึ่งล้านปีนี้มีเพียงท่านประมุขเท่านั้นที่มีสิทธิ์ตัดสินใจจัดการกับมัน เย่หยวนกล่าวขึ้นพร้อมรอยยิ้มว่า สรรพสิ่งย่อมมีราคาที่เหมาะสมถึงแม้ว่าไข่มุกน้ำตาสวรรค์นี้จะมีค่าหาประเมินไม่แต่เผ่าเงือกของเจ้าจำต้องขาดแคลนบางสิ่งเป็นแน่มิฉะนั้นเจ้าคงไม่ถ่อมาถึงงานแสดงสินค้านี้แน่นอน สีหน้าท่าทางของฉลามหนึ่งพลันเปล่งปลั่งสดใสก่อนเอ่ยปากกล่าวว่าที่จริงแล้วเจ้ามาที่นี่ในคราวนี้เนื่องด้วยเป็นคำสั่งของท่านประมุขให้ตาหาสมุนไพรวิญญาณอายุห้าแสนปีหลายชนิดเพียงแต่ แม้จะหาแลกมาได้จบครบแต่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับนักหลอมโอสถของเผ่าเราที่จะหลอมกลั่นให้สมบูรณ์ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเย่หยวนถึงกับยิ้มกว้างในทันใด เรื่องหลอมกลั่นโอสถยังมีผู้ใดเก่งกาจไปกว่าเขาในผืนพิภพนี้ เจ้าต้องการหลอมกลั่นโอสถชนิดใด เย่หยวนเอ่ยถาม เมื่อเห็นว่าเย่หยวนสนใจฉลามหนึ่งก็เร่งโพล่งกล่าวด้วยความประหลาดใจว่า ท่านเย่หยวนรู้จักนักหลอมโอสถฝีมือฉกาจมาแนะนำหรือ ช่างน่าขันสิ้นดี หากมีนักหลอมโอสถคนใดฝีมือฉกาจไปกว่านายท่านบนผืนพิภพแห่งนี้เกรงว่ามีเพียงพระเจ้าเท่านั้น เจี้ยนไท่ฉางที่อยู่เคียงข้างกล่าวเย้ยขึ้นทันที ฉลามหนึ่งมิได้สนใจคำเยาะเย้ยของเจี้ยนไท่ถางเลยแต่ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้นมันเร่งขยายขนาดแก้วตาเบิกกว้างจับจ้องไปที่เย่หยวนทันทีเห็นได้ชัดว่ามันแทบไม่อยากจะเชื่อสายตา ระดับฝีมือในการต่อสู้ของเย่หยวนช่างสูงส่งไร้ผู้ใดทัดเทียมอย่างแท้จริงการที่สามารถประสบความสำเร็จถึงระดับชั้นนี้ได้ในวัยเพียงแค่นี้ก็นับว่ามหัศจรรย์เกินขอบเขตความเข้าใจไปแล้วเรียกได้ว่าฝึกฝนทุกวี่ทุกวันจนไม่เหลือเวลานอนด้วยซ้ำ แต่ ยอดนักสู้อัจฉริยะเช่นนี้จะเอาเวลาที่ไหนไปฝึกฝนศาสตร์แห่งโอสถกัน นายท่านโอสถเม็ดนี้หลอมกลั่นเพื่อมอบให้แก่ประมุขน้อย ดังนั้นมันจึงเป็นโอสถอสูรแถมยังเป็นโอสถอสูรระดับเก้าชั้นสูงสุด ฉลามหนึ่งกล่าวอย่างระมัดระวัง เย่หยวนยิ้มและกล่าวว่า เรื่องนี้เจ้ามิจำเป็นต้องใส่ใจเลยข้าหลอมกลั่นโอสถให้ส่วนพวกเจ้าก็มอบไข่มุกน้ำตาสวรรค์อายุหนึ่งล้านปีเป็นค่าตอบแทนข้อตกลงนี้เจ้าคิดเห็นอย่างไร นี่ หากท่านเย่หยวนสามารถหลอมกลั่นโอสถได้จริงๆข้ามั่นใจอย่างยิ่งว่าท่านประมุขจักต้องยอมตกลง เย่หยวนพยักหน้าตอบว่า เอาละส่งคนของเจ้ากลับไปยังเผ่าและรายงานเรื่องหลอมกลั่นโอสถนี้ให้แก่ประมุขได้เลย ฉลามหนึ่งตกใจอย่างมากจนโพล่งกล่าวถามขึ้นว่า แต่ท่านยังไม่ทราบเลยว่าเป็นโอสถชนิดใด เย่หยวนกล่าวตอบอย่างไม่แยแสว่า สำหรับข้าไม่ว่าโอสถชนิดใดก็เหมือนกัน ฉลามหนึ่งแทบล้มทั้งยืนเมื่อได้ยินเช่นนั้น วาจาช่างจองหองอย่างยิ่งมันไม่เคยเจอใครจองหองขนาดนี้มาก่อน หากมิใช่เพราะแสงคมดาบนั้นของเย่หยวนป่านนี้ฉลามหนึ่งวิ่งไปกัดเขาแล้วแน่นอน แต่นี่เกี่ยวพันกับความเป็นความตายของประมุขน้อยโดยตรงฉลามหนึ่งไม่กล้าประมาทบกพร่องใดๆและเร่งส่งคนกลับไปยังเผ่าเพื่อรายงานเรื่องนี้แก่ประมุขในบัดดล เพียงฉลามหนึ่งอธิบายถึงสมุนไพรวิญญาณที่มันต้องหาแลกในวันนี้เพียงปราดเดียวเย่หยวนก็เอ่ยปากตอบทันทีว่า อื้อมอ ที่แท้ก็โอสถวังชาโมคะม่วงนี่เองเป็นโอสถอสูรที่ไม่ง่ายเลยจริงๆแม้แต่จุดสูงสุดแห่งจักรพรรดิโอษของเผ่าอสูรเองก็ไม่สามารถหลอมกลั่นได้เช่นกันดูเหมือนว่าแกนอสูรภายในร่างประมุขน้อยคงได้รับความเสียหายหนักโดยใครบางคนพลังปราณที่โคจรทั่วทั้งร่างจึงโกลาหลวุ่นวายไปหมดจนทรุดป่วยในท้ายที่สุด เพียงคำวินิจฉัยเดียวของเย่หยวนฉลามหนึ่งถึงกับเบิกตากว้างจนแทบถลนทะลักออกมาด้วยความตกตะลึง ท่านรู้จักโอสถวังชาโมคะม่วงด้วยอย่างนั้นหรือ จะมีให้ฉลามหนึ่งไม่ตื่นตะลึงได้อย่างไร โอสถวังชาโมคะม่วงชนิดนี้เป็นสูตรโอสถโบราณในบรรดาเผ่าทะเลทั้งหมดมีเพียงไม่เผ่าที่มีสูตรโอสถโบราณนี้และเผ่าเงือกก็เป็นหนึ่งในนั้น อย่างไรก็ตามการที่เผ่าเงือกมีสูตรโอสถนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ส่วนที่ว่าพวกเขาจะมีปัญญาหลอมมันหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทรัพยากรของเผ่าทะเลเริ่มขาดแคลนแถมศาสตร์แห่งโอสถของพวกเขาก็ได้รับการพัฒนามาช้ากว่าเผ่ามนุษย์จึงล้าหลังอยู่หลายช่วงตัวหากต้องการหลอมกลั่นโอสถชนิดนี้ให้สำเร็จเกรงว่ายากเย็นดั่งขึ้นสวรรค์ แน่นอนว่าการเดินทางมาในคราวนี้ของฉลามหนึ่งก็เพื่อแลกเปลี่ยนสมุนไพรวิญญาณซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญต่างๆและยังต้องปกปิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในเผ่าอีก สุดท้ายนี้เขาเร่งเข้าร่วมงานแสดงสินค้าและจากไปโดยเร็วที่สุดแต่เขาไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเย่หยวนที่ได้ฟังเพียงแค่นั้นจะมองผ่านอ่านสถานการณ์ทั้งหมดออกในพริบตา ฉลามหนึ่งเองก็อดสงสัยมิได้เลยว่าไฉนเย่หยวนถึงรู้จักสูตรโอสถโบราณนี้ด้วย ความรู้นับเป็นสมบัติที่เรียนรู้ได้ไม่จำกัดข้าผู้นี้เคยอ่านเจอในบันทึกโบราณเมื่อนานมาแล้วแต่ถึงอย่างไรกลับไม่ทราบสูตรอย่างกระจ่างชัดแจ้งนักและแน่นอนข้าไม่เคยหลอมกลั่นโอสถชนิดนี้มาก่อน เย่หยวนยักไหล่พลางกล่าวตอบ ในบันทึกโบราณระบุเพียงว่านี่เป็นหนึ่งในโอสถอสูรที่มีประสิทธิ์มากชนิดหนึ่งแต่สำหรับข้อมูลจำเพาะลงรายละเอียดลึกขนาดนั้นกลับไม่มีเขียนระบุใดๆหากเป็นชีวิตก่อนหน้ากระทั่งเขาเองก็ยังไม่กล้ารับปากโดยกล่าวว่าสามารถหลอมกลั่นได้แน่นอน แต่ตอนนี้ความเข้าใจของเขาต่อบัญญัติแห่งจอมโอสถยิ่งสูงส่งขึ้นทุกวันขุมพลังความแกร่งกร้าวในศาสตร์แห่งโอสถเหนือชั้นซะจนความสำเร็จในชีวิตก่อนหน้ากลับไม่ควรค่าแก่การกล่าวถึง เมื่อผนวกรวมกับทฤษฎีโอสถอันแน่นเอียดภายในหัวของเย่หยวนตัวเขาก็ยิ่งมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นหลายเท่าทวี เห็นหน้าครึ่งปลาครึ่งมนุษย์ของฉลามหนึ่งกังวลอย่างหนักเย่หยวนจึงยิ้มและกล่าวว่า มั่นใจในฝีมือของข้าผู้นี้เถิดศาสตร์แห่งโอสถของข้าแกร่งกร้าวกว่านักหลอมโอสถในเผ่าเจ้าแน่นอน อืมมอ ข้าคิดว่าสินค้าจำพวกโอสถน่าจะเป็นที่ต้องการภายในงานนี้ไม่น้อยเลย หลังจากนี้เจ้าก็ติดตามข้ามาละกัน เมื่อกล่าวจบเย่หยวนก็เดินตรงเข้าไปในงานทันทีในขณะนั้นเองฉลามหนึ่งก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าคนอื่นๆกลับมองมันด้วยสายตาราวกับกำลังมองคนโง่ เจี้ยนไท่ฉางเดินตามเย่หยวนไปในทันทีและเมื่อเดินผ่านฉลามหนึ่งเขาก็พลันยกมือตบหัวของมันเบาๆก่อนเอ่ยปากขึ้นพลางถอนหายใจว่า ไอ้หัวปลามิใช่ทุกคนที่จะโชคดีร้องขอให้นายท่านหลอมกลั่นโอสถให้ อ้าวเฉียนเดินตามหลังมาติดๆพร้อมสาดสายตาพลางเอ่ยดุขึ้นว่า ต้องสมองทึบแค่ไหนถึงกล้ากังขาในฝีมือของนายท่าน หรือเป็นความจริงที่เผ่าทะเลมีพัฒนาการทางสมองช้ากว่าเผ่าอื่นๆผู้อาวุโสถังเดินผ่านหน้าพลางกล่าวด้วยความเห็นอกเห็นใจว่า น้องชายสายตาของเจ้ามืดบอดเกินไป เจ้าเซียนยังดีกว่าคนอื่นๆนางกล่าวขึ้นพร้อมรอยยิ้มกว้างเนื่องจากสงสารว่า ผ่อนคลายเถิดไม่มีโอสถชนิดใดที่นายน้อยเย่ไม่สามารถหลอมได้บนผืนพิภพ ฉลามหนึ่งเผยสีหน้าท่าทางสุดงงงวยไม่รู้จบเมื่อถูกพวกเขาเหล่านี้สวนวาจากระหน่ำใส่เช่นนี้มันก็ตระหนักได้ทันทีว่ามาตรฐานทักษะในศาสตร์แห่งโอสถของท่านเย่หยวนดูท่าจะสูงส่งมากจริงๆและนั้นสูงส่งจนมันไม่สามารถจินตนาการได้เลย เย่หยวนเดินตรงไปดูฝูงชนกลุ่มหนึ่งที่กำลังจับกลุ่มมุงดูคล้ายพุ่มไม้เล็กๆนี่กระตุ้นความสนใจของเขาไม่ใช่น้อยเลย เบื้องหน้าปรากฏเป็นแผงลอยแห่งนี้ที่มีคนทั้งสองกำลังทะเลาะกันอยู่อย่างดุเดือด เท่าเสียเจ้านั่นแหละที่ผิด ครั้นล่าสุดเราตกลงกันคือโอสถวิญญาณสวรรค์ดาราแลกกับรากวิญญาณมังกรไฉนตอนนี้ถึงไม่แลกเสียแล้ว นี่มันหมายความว่าอย่างไรกัน ซุ้มเสียงนักสู้คนหนึ่งโวยวายดังลั่น เจ้าของแผงลอยนามว่าเท่าเสียกล่าวตอบว่า คุณภาพของรากวิญญาณมังกรข้าเชื่อว่าเจ้าน่าจะตระหนักรับรู้ได้เช่นกันและครั้นล่าสุดที่เจ้าบอกข้าคือจะนำโอสถวิญญาณสวรรค์ดาราขั้นกลางมาแลกแต่ตอนนี้เจ้ากลับนำขั้นต่ำมาแล้วข้ายังจะอยากแลกกับเจ้าได้อย่างไร เท่าเซียโอสถวิญญาณสวรรค์สวดาเป็นถึงโอสถระดับเก้าชั้นสูงสุดมันง่ายที่จะหลอมกลั่นได้อย่างไร มันไม่เกินไปหน่อยหรือที่เจ้าจะต้องการแลกกับขั้นกลาง นักสู้คนนั้นกล่าวขึ้นพร้อมใบหน้าที่แดงกำลามไปถึงหู เท่าเสียสาดสายตาใส่และกล่าวด้วยเสียงเย็นว่า ไม่แลกก็คือไม่แลก หรือเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าคิดจะบังคับขู่เข็นข้า โจหยุนเจ้าลืมกฎเหล็กของเกาะเก้าวิหกเพลิงอมตะไปแล้วหรือไง เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจหยุนพลันห่อเหี่ยวในทันใด กฎเหล็กของเกาะเก้าวิหกเพลิงอมตะก็คือห้ามบังคับขู่เข็นให้อีกฝ่ายยอมทำธุรกรรมโดยไม่เต็มใจและที่สำคัญห้ามเข็นฆ่ากันเป็นอันขาด เมื่อพบเจอผู้ละเมิดกฎโทษประหารชีวิตในทันที ถึงแม้ว่าที่แห่งนี้จะล้วนเต็มไปด้วยเหล่าเซียนมากมายแต่ไม่มีใครแกร่งกร้าวไปกว่าเหมยเมิ่งเลย เซียนอาณาจักรบัญชาสวรรค์ขั้นสุดมิใช่สิ่งที่ผู้ใดจะสามารถตะแยได้ เย่หยวนที่เฝ้ามองอยู่เป็นเวลานานในขณะนั้นเองเขาก็ก้าวย่างออกมาและกล่าวกับเท่าเซียว่า รากวิญญาณมังกรของท่านแลกกับโอสถวิญญาณสวรรค์ดาราขั้นกลาง ตราบใดที่เป็นขั้นกลางก็เพียงพอแล้วใช่หรือไม่ เท่าเซียเหลือบมองเย่หยวนพลางกลอกตาเล็กน้อยก่อนจะกล่าวว่า ตราบใดที่เจ้าสามารถนำออกมาได้ เราชายชราย่อมเต็มใจแลกเปลี่ยนด้วยแน่นอนเจ้ามีหรืออย่างไร โจหยุนที่ยืนอยู่ข้างๆพลันจับจ้องเย่หยวนด้วยความยำเกรงเขากลัวว่าเย่หยวนจะมีโอสถวิญญาณสวรรค์ดาราขั้นกลางติดตัวมาจริงๆเย่หยวนยิ้มแต่มิได้กล่าวตอบเท่าเซี่ยและหันมากล่าวกับโจหยุนว่า พี่ชายเอาแบบนี้เป็นอย่างไร ข้าจะหลอมแก้โอสถวิญญาณสวรรค์ดาราของท่านเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น ส่วนรากวิญญาณมังกรนี้แบ่งกันคนละครึ่ง รากวิญญาณมังกรชนิดนี้มีประโยชน์อย่างมากต่อนักสู้ผู้บ่มเพาะกายเนื้อเย่หยวนมองปราดเดียวก็ทราบได้ทันทีว่าโจหยุนผู้นี้เองก็เป็นนักสู้ผู้บ่มเพาะฝึกฝนด้านกายเนื้อเช่นกันและความแกร่งกร้าวของเขาก็รู้ถึงอาณาจักรราชันเทวะขั้นสุดแล้ว ในความเป็นจริงแล้วเส้นทางของนักสู้ที่เลือกเดินในด้านฝึกฝนกายเนื้อช่างยากลำบากยิ่งกว่านักสู้ทั่วไปมาก แต่เมื่อฝึกฝนจนสำเร็จถึงอาณาจักรพลังระดับสูงสูงขุมพลังความแกร่งกล้าของพวกเขาเหล่านี้ย่อมเหนือชั้นกว่านักสู้ที่ฝึกฝนพลังปราณมา ร่างกายอันแกร่งกร้าวนั้นถือเป็นประการป้องกันชั้นยอดหากผนวกรวมกับวรยุทธ์ต่อสู้นั้นจะก่อกำเนิดการโจมตีอันทรงพลังอานุภาพอย่างยิ่งยวด รากวิญญาณมังกรอันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อโจหยุน ดังนั้นหลังจากที่เห็นพบเห็นมันในแผงขายเขาก็แทบควักเงินทั้งหมดที่อดออมมาเพื่อเชื้อเชิญจักรพรรดิโอดของทางสมาคมมาเพื่อให้ช่วยหลอมกลั่นโอสถวิญญาณสวรรค์ดารา แต่น่าเสียดายที่จักรพรรดิโอดของสมาคมสามารถหลอมกลั่นออกมาได้เพียงโอสถวิญญาณสวรรค์ดาราขั้นต่ำเท่านั้น ทันทีที่เขาทราบผลเช่นนั้นโจหยุนก็คร่ำครวญแทบบ้า นี่เป็นผลลัพธ์ที่เลวร้ายเกินไปแน่นอนว่าโจหยุนเดือดจัดมากในเวลานั้นแต่สมาคมนักหลอมโอสถยิ่งใหญ่เพียงใดกัน มีหรือที่เขาจะกล้าบันดาลโทสะใส่ นอกจากนี้การจะเชื้อเชิญนักหลอมโอสถของสมาคมมาช่วย เขาเองก็ต้องทำใจมาแล้วในระดับหนึ่ง ดังนั้นการจะไปหาเรื่องสร้างปัญหาให้แก่อีกฝ่ายกลับเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเช่นกัน เขารู้สึกหมดหวังอย่างที่สุดแต่กระนั้นเองก็ต้องลองดูดั่งว่าความหวังสุดท้ายโจหยุนมุ่งหน้ากลับมายังเกาะเก้าวิหกเพลิงอมตะอีกครั้งเพื่อแลกเปลี่ยนกับรากวิญญาณมังกรแต่เท่าเซี่ยกลับไม่สนใจใยดีเลย ทันทีที่ได้ยินคำเสนอของเย่หยวนโจหยุนก็ประหลาดใจอย่างมาก ในเมื่อหลอมกลั่นโอสถเสร็จสิ้นแล้วยังจะไปแก้ไขปรับปรุงอันใดได้อีก คนที่สามารถหลอมแก้โอสถเพื่อปรับปรุงคุณภาพได้มีเพียงจุดสูงสุดแห่งจักรพรรดิโอดผู้เจนจัดมากประสบการณ์เท่านั้นที่มีปัญญา แล้วชายหนุ่มที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเขาคนนี้ บรรลุถึงจุดนั้นแล้วหรือ เรียนผูกง่ายกว่าเรียนแก้และศาสตร์แห่งโอสถก็เช่นกัน เจ้าหนุ่มอย่าหยอกข้าเล่นเลย ข้าทราบว่าพวกเจ้าแข็งแกร่งอย่างมากแต่การจะหลอมแก้โอสถกลับมิใช่สิ่งที่ใครจะสามารถทำได้ยิ่งเป็นโอสถวิญญาณสวรรค์ดาราด้วยแล้วฟังว่าแม้แต่ท่านเฉวียนซิ่งซียังจนปัญญา ทางที่ดี เจ้าลืมไปเถอะ โจหยุนส่ายหัวอย่างเปล่าประโยชน์ แม้จะเป็นโอสถวิญญาณสวรรค์ดาราขั้นต่ำแต่อย่างน้อยก็ยังสามารถขายกลับเป็นเม็ดเงินได้บ้าง หากเขายอมให้เย่หยวนไปก็ไม่ต่างอะไรกับโยนให้เด็กไปทำลายโดยเปล่าประโยชน์ เท่าเซี่ยมิได้เอ่ยปากกล่าวอันใดแต่สายตาของเขาพลันเลื่อนไปจับจ้องเย่หยวนด้วยแววตาแสนเหยียดหยามดูถูก การจะหลอมแก้โอสถระดับเก้าชั้นสูงสุดเห็นว่ามันง่ายนักหรือ ในเวลานี้เองเหล่าฝูงชนที่มุงดูในตอนแรกทุกคนต่างเอ่ยปากกล่าวเย้ยหยันเย่หยวนจนดังสนั่น แม้อ้าวเฉียนจะสำแดงความแกร่งกร้าวแผ่ออกมาจนประจักษ์ชัดแต่สำหรับวาจาอันอวดดีนี้ของเย่หยวนกลับสร้างความรังเกียจต่อพวกเขามากเกินไป การจะหลอมแก้โอสถช่างเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญเสียยิ่งกว่าการหลอมขึ้นมาใหม่หลายเท่านัก วาจาไร้สาระที่แสนจะอวดดีนั้นเจ้าเด็กเหลือขอคนนี้หาญกล้ากล่าวออกมาจากปากจริงๆมันคงหลงคิดไปว่าตนเองเป็นนายน้อยหนุ่มผู้เก่งกาจ เพียงศึกษาทฤษฎีหลอมกลั่นโอสถแค่วันสองวันก็สำคัญตนผิดคนว่าตนเองนั้นพิเศษ การหลอมแก้โอสถระดับเก้าชั้นสูงสุดเป็นเรื่องที่ยากเกินจินตนาการแม้แต่ท่านประธานสมาคมนักหลอมโอสถยังไม่กล้าอวดอ้าง เจ้าเด็กเหลือคนนี้คงคิดว่าศาสตร์แห่งโอสถง่ายดายดั่งต้มผักต้มปลากระมัง สินค้าจำพวกโอสถต่างเป็นจุดสนใจอย่างมากในงานแสดงสินค้าในบรรดาฝูงชนที่มุงดูเหล่านี้มีทั้งนักสู้และนักหลอมโอสถปะปนกันไป พวกเขาทราบดีว่าการจะหลอมแก้โอสถระดับเก้าชั้นสูงสุดมันยากเย็นเพียงใดและนั้นยากเสียยิ่งกว่าการหลอมใหม่ตั้งแต่ต้นเสียอีก ดังนั้นแล้วเรื่องเช่นนี้ไม่ควรนำมาคุยโวโอ้อวดเลย อายุของเย่หยวนยังเด็กเกินไปแล้วเขาจะมีปัญหาไปทำอะไรได้ในวัยเพียงแค่นี้ เย่หยวนแซงทำเป็นหูทวนลมต่อวาจาคำเย้ยของคนเหล่านี้แต่เขายังคงกล่าวกับโจมหยุนว่า ว่าอย่างไร หากไม่เห็นด้วยก็ขายโอสถเม็ดนี้ให้แก่ข้าข้าจะได้นำไปหลอมแก้เพื่อนำแลกกับรากวิญญาณมังกรและเมื่อถึงตอนนั้นท่านก็อย่าหวังส่วนแบ่งอีกต่อไป สีหน้าการแสดงออกของโจหยุนเปลี่ยนไปอย่างมาก ภายในห้วงความคิดเกิดการต่อสู้ระหว่างสองทางเลือกโดยมิตั้งใจ เขาไม่ทราบจริงๆว่าเย่หยวนไปเอาความมั่นใจขนาดนี้มาจากไหน อย่างไรก็ตามสีหน้าท่าทางของเย่หยวนก็สงบนิ่งราวกับว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ ถึงจะเป็นแค่โอสถขั้นต่ำแต่หากขายมันออกไปอย่างน้อยก็เท่าทุนแน่นอน ในที่สุดโจหยุนกัดฟันแน่นและยื่นโอสถเม็ดนั้นให้แก่เย่หยวนทันทีพร้อมกล่าวว่า วันนี้เราชายชราขอเดิมพัน หลอมกลั่นมันให้ดีที่สุด หากล้มเหลวก็แค่สูญเงินจากที่ทำงานหนักนับไม่กี่สิบปีเท่านั้น ต่อหน้าการตัดสินใจเช่นนี้ต่างทำให้ทุกคนตื่นตะลึงอย่างยิ่ง หลังจากนั้นวาจาคำเย้ยหยันพลันล้นทะลักออกมาจากฝูงชนอย่างไม่หยุดหย่อน ฮ่าฮ่า เท่าโจเจ้าลงเดิมพันหนักไปหน่อย แม้จะเป็นโอสถวิญญาณสวรรค์ดาราขั้นต่ำแต่มันก็ยังมีมูลค่าไม่ใช่น้อยโยนให้เด็กเล่นเช่นนั้นเสียของโดยเปล่าประโยชน์เสียจริง ถูกต้องแล้วไว้ใจเด็กที่ผมยังไม่ขึ้นเต็มที่เช่นนี้ช่างหลงผิดเกินไปข้าขอกล่าวตามตรงเจ้าเด็กเหลือขอคนนี้จุดไฟหม้อหลอมเป็นหรือเปล่ายังไม่ทราบ เสียดายของสิ้นดี ฮ่าฮ่าเท่าโจหากเจ้าไม่ต้องการโอสถเม็ดนั้นก็โยนมาให้ข้ายังดีกว่า โจหยุนสาดสายตาใส่ทุกคนอย่างเดือดดุและตะโกนใส่ทุกคนว่า โอสถเม็ดนี้เป็นของเราชายชราจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของข้า พวกเจ้าอยากรู้เพื่ออันใด แต่เย่หยวนหัวเราะเบาๆสองสามคำเมื่อได้ยินและกล่าวว่า นับเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดนัก ผ่อนคลายเถิดข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง เปรี้ยง ซุ้มเสียงแหลมดังสนั่นอสนีบาตฟันฟาดสะบั้นลงมาในทันใด อึดใจต่อมาเบื้องหน้าของทุกคนพลันปรากฏเป็นหม้อหลอมโอสถอันแสนงอาจแกร่งกล้า หม้อหลอมราชามังกร หลังจากที่มันได้ดูดซาบโลหิตมังกรของเย่หยวนไปกลิ่นอายพลังอำนาจของหม้อหลอมราชามังกรก็ยิ่งแผ่สถานไพศาลขึ้นเรื่อยๆหม้อหลอมราชามังกรใบนี้ขาดอีกเพียงย่างก้าวเดียวเท่านั้นก็จะบรรลุขึ้นกลายเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์แล้ววะ ขุมพลังของมันมหาศาลเกินอย่างถึงได้ เมื่อทุกคนรับรู้ได้ถึงความแกร่งกล้าของหม้อหลอมมังกรใบนี้พวกเขาทั้งหมดถึงกับหัวเราะไม่ออกอีกต่อไป เย่หยวนมิได้กล่าวอะไรใดๆต่อพร้อมหยิบใช้เพลิงบัวฟ้าขจัดจันขาวขึ้นมาทันทีพร้อมเริ่มการหลอมแก้โอสถวิญญาณสวรรค์ดาราในทันใด ในไม่ช้าใบหน้าที่อัดแน่นไปด้วยความเย้ยหยันดูถูกของเหล่าผู้คนก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นความประหลาดใจ วรยุทธ์หลอมกลั่นของเย่หยวนช่างลึกซึ้งและสวยงามอย่างยิ่งแม้พวกเขาบางคนจะมิเคยศึกษาศาสตร์แห่งโอสถมาก่อนแต่ก็ยังรับรู้ได้ทันทีว่าฝีมือลายมือของเย่หยวนเยี่ยมยอดเพียงใด ส่วนนักหลอมโอสถกลับยิ่งตกตะลึงราวกับเห็นผี ระดับชั้นความสามารถในศาสตร์แห่งโอสถของเย่หยวนแข็งแกร่งยิ่งกว่าพวกเขาไม่รู้กี่ร้อยพันเท่า นี่คือฝีมือระดับยอดปรมาจารย์ การเคลื่อนไหวของเขาช่างบิดพลิ้วและลื่นไหลเกินพรรณนา ชายหนุ่มคนนี้จะต้องกลายเป็นยอดปรมาจารย์โอสถแห่งยุคแน่นอน หลังจากนั้นหนึ่งชั่วยามเย่หยวนก็เก็บปราณแห่งไฟกลับไปดังเดิม โอสถถูกขัดเกลาแก้ไขดังเหมือนใหม่ เมื่อโจหยุนเห็นโอสถเม็ดนั้นในมือเย่หยวนเขาก็ตื่นเต้นจนเนื้อตัวกลายเป็นสีแดง ฮ่าฮ่า เราชายชราคนนี้เดิมพันถูกข้างแล้ว ช่างน่าทึ่ง ฮ่าฮ่า โจหยุนดีใจราวกับถูกรางวัลใหญ่เขาเงยหน้าขึ้นฟ้าพร้อมระเบิดเสียงหัวเราะดังสนั่นไม่หยุดหย่อน อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะทุกคน